โอ้ยมันนี่บรรยากาศดีเลยเนาะตื่นแต่เช้าผู้เขาก็บ่ทันกินนี่ เขาก็ใกล้สิสุกแล้วนี่ อัตราเขาก็สิมืดแต่จังได๋สายติ
ฮะยังนะ
คือมานอนอยู่
โอ้ของกินของอย่างเขาเหรอ
แม่น
กูคือเทนแต่หันแหละขอนจานไม้หันแหละ ขอนเฮ็ดเอาหันเฮ็ดจะได้ไปเบิ่งบอกผู้ยามเฮ็ดออกบ่จ๊ะ
ไปก็ไปติ
ไปที่ไปไปจ้ะ มึงเทื่อได้กินเช้าไว้
ไปย่างย่าง
โอ้ อันเทื่อสวยนะฮะ
ได้ได้
เฮ้ยขอนเฮ็ดเฮามันเฮ็ดเที่ยวแน่นอน
เต้นนี่กูยัก
อ้าว เอ้า โอ้อีห่ามึง
โอ้นี่ดอก เกิดอีดี
โอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ได้หมดกูต้องถ่ายรูปไว้ก่อน นี่ห่อ โอ้ออกอีดีพี่น้องออกอีดีออกอีดีออกอีดียับออกก่อนมึงหันออกอีดี
ออกอีดี ไฟมือ มันเกิดแบบธรรมศาสตร์บ่นี่สาเหตุ
โอ้ยเกิดธรรมศาสตร์จะได้ จานไม้เพิ่น
โอ้ย
ปลูกใส่ค้อนไว้เพิ่นมีเสือเฮ็ดเพิ่น
บ่
เพิ่นผลิตเสือมามาปลูกใส่ไว้
โอ้ค่อยบ่ได้ฮู้เลยหั่น เพราะว่ามันเกิดธรรมศาสตร์นี่บ่แม่นเนาะ
โอ้ยโมแมนโมแมนเฮ็ดจานไม้แล้วปลูกไว้
โอ้ขนาด
โอ้อยู่ในค่ายนี่แหงหลายก่อออกหลายกว่านี้ได้นี่สามตัวสามค้อนฮะ
บ่ ถ้าอยากสร้างอย่างยังนี่ติดต่อไปไหนทางไหนเนาะ
โอ้ยติดต่ออะไรบ่ยะ จะเข้าไปในช่อง YouTube หรออะไรเบิ่งในคลิปก่อนๆเด้อหันน่ะดีอยู่
เอามาอันนั้นนี่เจ้าของเบิดบ่ฮู้บ่เลย
อย่าปากดิ
เบิ่งซื่อๆบ่
จะคล้องสิจ๊ะ
จะได้จะได้ชู เฮ็ดจะได้ครับคอนเฮ็ด
หัว
ว่าเจ้าของเบิดบ่นี่
นี่แหละจะคล้องเพิ่นแน่นี่จะคล้องเพิ่นนี่
โอ้ยบ่โซะดี
โอ้ย
นี่เจ้า
เวลาเก็บเฮ็ดกูเนาะมึงนี่เนาะ
ฮันดิท่านจะอยากได้
โอ้ออกลายเนาะมึงเนาะ
ท่านจะอยากได้สองทางติดต่อจะอยากได้เสื้อเฮ็ดเรานี่สั่งเรานี่
โอ้ ยออกลายออกลายจุดนี้
โอ้ จะมีวิธีทางนั้นได้ที่ว่านำใส่นี่
หัว โอ้ยบ่ยากมันจะมีเสือเฮ็ดกับขอนไม้
โอ
สามารถ้มีเฮ็ดเก็บกินได้นี่เกิดมาในขอนนี่แบบนี้
โอ้โอ้
บ่ยากขอนนี่ก็ขอนไม้ดิบ กับเสือเฮ็ด้
โอ
เฮ็ดแนวใดก็ได้ว่าแต่ให้เสือเฮ็ดเข้าไปอยู่ในขอนนี่
ขวดหนึ่งนี่เพิ่งสั่งกันตัวได้ขวดหนึ่งนี่ที่ว่าอ้ายเคย
โอ้ยบ่แพงหรอก
ส่งเข้านะ
สิบ
น้องยังติดต่อนี่
สิบกว่าพันกีบเท่านั้นเงินซื้อเบี้ยกินยังหลายกว่า
เนาะน้องมาเย็นนี่ก็โอ้จะว่า
อืม บ่ฮอดหลักแสนครับอืมบ่แต่มี
ถ้าบิดน้องบ่คิดหรอกว่ามีการนำใส่แบบแนวนี้
โอ้ยบ่ยากบ่ยากถอยมานี่เก็บไปแกงเช้านี่
เก็บได้บ่ไงนี่
เก็บเลยเก็บเลยมันไงแล้วพอ้กินได้เลย
โอ น้องก็จะได้กินเป็นครั้งแรกแล้วนี่
อืม
ในชีวิตนี่ กินแล้วบ่เป็นหยังที่หายบ่
เก็บเฮ็ดพี่น้องเก็บเฮ็ดเก็บเฮ็ด
บ่เป็นหยังบ่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพบ่ โอ้ยเนาะ
เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี อาศัยปลูกเลียนแบบธรรมชาติโดดนี่เกิดแบบธรรมชาติว่าแต่เอาเสื้อเฮ็ดเข้าไปนี่ ไอ้ขอนไม้นี่ก็ถือว่าหอดกำหนดเวลาเก็บเปิดลองนี่ได้กินเนาะ
โอ้ตัวตัวซุ่มนี่เฮาเอาปลาไปเก็บกินตอนเพศเนาะ
เออมันบ่ทันใหญ่บ่ก็ได้นี่นี่นี่โอ้ใหญ่บ่เด่น้
โอ โอ้มีตลอดพี่น้องเลย
โอ้เอาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆคักบ่คักบ่
โอ้ถนัดถนัดถนัดดอกนี่อู
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด้
คักบ่นี่เออบ่ยาก
เป็นตาแสบไปดีเนาะ
เดี๋ยวแนะนำวิธีปลูกบ่ยากว่าจะเสือมีเสือเฮ็ดกับขอนไม้นี่นี่ขอนไม้ม่วงนี่เกิดหลายนี่
โอ้ ไม่ม่วงเนาะ
เอ้า อืมขอนไม้มันปลาก็ได้เออขอนไม้มันปลาดื่มไป
ขอนยางพาราขอนยางพาราพี่น้อง
ขอนไม้ยางพารา
โอ้
ขอนไม้แค่ขาไม้กอก็ได้
หรือว่าไม่มีก็ได้
เก็บได้เธอเดียวบ่หรือว่าเก็บแบบร่นๆไปเลยโดด
โอ้ยนี่ขอนนี่นี่สีเทือได้ออกนี่
อยู่
ปลูกอยู่ทั้งค่ายให้ออกหลายกว่านี่
อยู่ต้นข่ายนี่จะบ่เห็นบ่
โอ้
มันสิเห็นตาอีสังมันลงแต่หากฐานหาผู้สาวมันเข็มบ่ มันสิเห็นอีสังบักกัน เด้
โอ
โอ้ออก
ทำ
้
คักอีนี้เนาะ
สิกินทำสิกินพี่น้องเอ้ยพ่อก็
อนาถเลย
ปวดมันไงเนาะ นี่ทั้งเกาะนี่ก็หลาย โอ้ไปเก็บกินหอดเพชรหอดแรงพุ่นเด้อ นี่เอาตัวนี้ก่อนตัวนั้นยังมุกอยู่
เก็บแล้วนี่บอกเบอร์บอกอันนั้นเพชรไม่ได้อก็จิติดต่อหาเจ้า
นี่นี่นี่
โอ้ยบ่ยากวิธีการปลูกหันเฮาแนะนำไปติดต่อเบิ่งทางช่องทาง
บ่ข่อยเห็น
YouTube ของเฮาเฮาโพสต์ลงตลอด
ได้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 
อืม
แม่นไหนข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดลง YouTube เรื่อยๆเลย
โอ้
เขาบอกวิธีการปลูกวิธีการบำรุงรักษา สู่กระบวนการเปิดหลอก
โอ้
โอ้คักคักคักเต็มกำมือ หลาย ว่าเก็บเบิดอยู่บ่ถวยคือเอามาหน่อยแท้
มันเกิดแบบนี้เขาต้องรดน้ำทุกวันหรือว่าหรือว่า
เออดูแน่ก็หดน้ำทุกมัน
โอ้
หลังจากเขาบ่มเสือแดดเขาก็ไปพักไว้ห่ม หมดกำหนดเวลาอะไรก็ มันสิเกิดมาเองหรอก
โอ้
หาแนวผาย่างหาปกไว้มันเอาไถมันยังได้อุณหภูมิดี ก็เกิดดี เก็บนี่บ่ได้เก็บเทื่อเดียวสองเทื่อเด่น
โอ้
พ่อเป็นยัง
ขอนนี่สามสี่เทื่อแล้วนี่
ค้อนเปื่อยว่าจังเศร้าอ่อง
ขอนเปื่อยขอนฟูผุดติโอ้พอจะได้เบื้องนี้ได้ดิ
โอ้ เฮ็ดจะได้กินเผ็ดเนาะ
นี่มีไหม
เห็นจะได้มันเดือถวยได้นี่
จะถวยบ่
แฮน
โอ้ยถือมาหน่อยแต่เว้ย นี่ว่าขอนหน่อยเนาะขอย้อนสิขอนใหญ่กว่านี้เนาะแหงหลาย
ขย้อนขอนเดียวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
ขอนเดียวนี่
คอนเดียวเด้อพี่น้องเด้อเก็บ
ขอนเดียวเด้อ เด้อกินเด้อใส่ ว่าเฮ็ดไว้หลายนี่ปลูกเป็นธุรกิจได้เด้อพี่น้อง
แมนขายได้
โอ้ยปลูกขายก็ได้เอออยู่บ้านนี่เพิ่นก็
ลงทุนได้ครับผลดีๆพี่น้องเอ้ย
ปลูกเลยขายดิ
บ่ได้
อืม เอาเก็บเก็บ
กินแล้วดีต่อสุขภาพพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ป้าเก็บตัวเพ่นก็ได้
ปาไปกินตอนเที่ยงซะ
บ่มีพิษมีภัยพี่น้อง
ตัวนี้นี่ บ้านเดี๋ยวนี้กินได้นี่กินได้แก
มักออมมักแกงก็ได้แกงใส่ป้าใส่ปูใส่ป้าเขานี่แหละแบบ
อืม มีผลขางเคียง
เศร้าเล่าวแบบ
นี่กูยังนี่ยังมากินเสาเบิดเดี๋ยวนี้
บ่ว่าแต่เช้าบ่มืดมื้ออื่นพุ่นสิได้กินกันอีกนี่
ไอ้เพศหมดแรงเนาะ
อืมไปฝากหากทานจะได้เด้อซั่นเด้อ
อืม
โอ้ลืมไป
โอ้
จะบ่ไปฝากมันคอมัน ต้องหอกต่อหาคานจะได้ว่า
โอ้ยบ่ยากตัวนั้นมันยังเกิดหลายเทื่ออยู่ต้องไปฝากไปตอนเพิ่น
ໂອ້ຍ ວັດທະນາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อืม
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ
ວ່າຫຼາຍຄົນເລີຍເດ້ນີ້
ເອີ
ຕິດຕໍ່ນຳເອົາເສື້ອເຫັດໄປປູກນຳເຮົານີ້ ເຮົາກໍເອີເຮົາກໍ
ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ສັ່ງນຳເຈົ້າໄດ້ເດ້ນີ້ ຂວດໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ໄປສັ່ງໃຫ້ເດ້ ຫ້າສິບຂວດ.
ບໍ່ແພງ ບໍ່ແພງ ສິບກວ່າພັນຕົວນັ້ນນະນີ້ ສິບພັນ ສິບປາຍພັນນີ້.
ໂອ້ຍ
ພໍມີວິທີແນະນຳອີກ.
ສັນເອົາຈັກຫ້າສິບຂວດແນ່
ບໍ່ໄດ້ຍາກ ບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ໄມ້ນີ້ເອົາໄມ້ເປັນໂດຍສະເພາະດອກ ໄມ້ຕາຍບໍ່ເອົາດອກ.
ໄມ້ຕາຍເສື້ອບໍ່ແລ່ນ.
ໂອ້
ເວລາເຮົາບົ່ມເສື້ອເຫັດ.
ວິທີການເຮັດ
ຂ້ອຍເຂົ້າມາທຳອິດ
ແນ່ນອນເນາະ.